วันนี้เราจะไปเที่ยวกันที่จังหวัดสระบุรี เราจะไปแคมปิ้ง เราจะไปกางเต็นท์ เราจะไปทำอาหาร พี่หยกซื้อกุ้งมาแล้วใช่ไหม
หนูซื้อกุ้งมาแล้ว
กี่กิโล
4 กิโล
เฉลี่ยแล้วคนละกี่ตัว เดี๋ยวต้องตกลงกันให้เรียบร้อยเลย
ของหนูว่า2 โลคนเดียวแล้วก็ที่เหลือเฉลี่ยกันเอาเอง
เดี๋ยวก็ตัวเป็นควายเหรอ
เดี๋ยวที่เหลือเฉลี่ยกันเอาเองนะ ของหนู2 โล
เดี๋ยวไปลุ้นนะคะว่าสถานที่ที่เราจะไปจะสวยขนาดไหน อันนี้ต้องบอกว่าไม่ใช่รีวิวนะ เราจองเข้ามาจริงๆ เราจ่ายตังค์นะคะ
จ่ายตังค์แต่ว่ามันสวยเราก็เลยอยากถ่ายให้ทุกคนดู
สวยเขาบอกว่าสวย ธรรมชาติ แล้วก็ในราคาที่ไม่แพง
ก็เดี๋ยวรอถึงแล้วเดี๋ยวเราถ่ายให้ดูอีกที
เป็นยังไง แล้วตลาดนัดให้เป็นแบบส้มป่ะ เวลาไปต่างจังหวัดเราเจอตลาดนัดเหมือนเจอทองคำเลยแต่เราจะทำอะไรกินอ่ะ ตอนนี้เรามีกุ้งแล้วใช่ป่ะ
มีกุ้งกับหอยนางรมแล้วก็มีหอยหวานแล้วก็มีหอยลายด้วยค่ะ หอยลายผัดพริกเผาไหม
หอยลายผัดน้ำพริกเผา
แต่ว่าต้องหาซื้อว่ามีพริกเผาหรือเปล่าซื้อพริกกระเทียมมะนาวทำจิ้มซีฟู้ดหรือเปล่า
เขาจะมีให้เราไหมแต่เราซื้อไปเลยดีกว่า
ซื้อไปดีกว่า
กระเทียม อ๋อฮะเอามานี่เอามานี่เอานี่หยิบมาหยิบมา
หม่ำอร่อยนะ
มีขายในตลาดนัดด้วย
น้ำพริก MU เอ้ยน้ำปลาร้า MU
ใช่ กระเทียมพริกเท่าไหร่คะเนี่ย
20จ้ะ
พริก20อันนี้ก็เหมือนกรุงเทพไปนะ20 บาท อันนี้ก็20 บาทเหมือนกัน แต่
เยอะมาก
เยอะกว่า อันนี้น้ำพริกอะไรคะเนี่ย
น้ำพริกเผาหวานกับตาแดงจ้ะ
อ๋อ
อันนั้นเผาหวาน
นี่น้ำพริกเผา เดี๋ยวไปผัดน้ำมันหอย
ไอ้ไม่ใช่ผัดหอยลาย
เอ้ยไม่ใช่ ผัดหอยลาย เดี๋ยวเรามาดูนะว่าเรามาทั้งหมดเดี๋ยว1 2 3 6 7 คน
7 คน
เราจ่ายแล้ว100ว่ามื้อนี้เราจะจ่ายกันกี่ร้อยป่ะ
มะนาวค่ะ
มะนาวตะกร้าเท่าไหร่คะ
โอ้
โอ้อะไรตื่นเต้นไหม
ก็ถูกไง
โถอันนี้มะนาวแป้นไหมคะ ได้ครับมาค่ะ รู้จักกันเหรอ รู้จักเหรอ ชื่ออะไรอ่ะ เขาบอกว่าพี่โก้ <laughs> วันหมูป่ะเราซื้อหมูไปผัดกะเพรา
ไม่เอาผัดกะเพราแม่ไม่อร่อย
พูดว่าไงนะ
ผัดกะเพราแม่ไม่อร่อย
มันถนอมน้ำใจ
แม่ผัดอย่างอื่นอร่อยแต่ว่าผัดกะเพราแม่ไม่อร่อยไง
จะไม่ได้พัฒนาฝีมือป่ะ
หมูสามชั้นไหม
นะอันเนี้ยประมาณนี้นะสับสับสับผัดกะเพราแห้งๆ
หนูไม่ชอบกินผัดกะเพราแห้งๆหนูเลยบอกว่าผัดกะเพราแม่ไม่อร่อย
ชอบผัดกะเพราแห้งหรือไม่แห้ง
มันพูดดี
เดี๋ยวเราไปดูนะว่าเราจ่ายไปกี่บาทนะได้สโหน่ได้กะเพราได้พริกได้หมูกระเทียม
กระเทียมมะนาว
มะนาวไข่เดี๋ยวไปดูซิเราจ่ายไปกี่บาท ต้องบอกว่าวันนี้ที่เรามาเนี่ยเราไม่ได้มารีวิวสถานที่เที่ยวนะเราติดต่อเข้ามาจริงเพราะวันนี้ที่เรามาถ่ายเนี่ยมันเป็นวันหยุดแต่ว่ามาได้แค่ 2-3 คนต้นข้าวมานี่ต้นข้าวมานี่
มีคนเขาเรียกร้องมาว่าอยากให้พี่ต้นข้าวมาออกบ่อยๆจังเลย
ต้นข้าวมาด้วย วันนี้มากันข้าวมีพี่หยกแล้วก็มีส้มแล้วก็มีคนช่วยขับรถ1คนนะน้องยูยี่ของเราที่มาเนี่ยเพราะว่ามันเป็นวันหยุดเราก็ติดต่อเข้ามาในรูปมันสวยมากอันนี้เรามาสัมผัสจริงๆพอเลี้ยวเข้ามาบรรยากาศดีมากที่แม่ชอบเลยอะทางเข้าสวนเขาคือสวนงามเขาจะปลูกต้นคูณดอกชมพูแต่ว่าตอนนี้มันยังไม่ออกดอก ปลูกไว้สองข้าง
เดี๋ยวพาไปดูข้างในกันหน่อยดีกว่า
เราจะกางเต็นท์นอนกันคืนนี้และข้างในเขามีอันนี้ด้วยอะไรนะน้ำตกเหรอ
เป็นธารน้ำไหม
เป็นธารน้ำเดี๋ยวเราไปดูที่ว่าเขาบอกมีธารน้ำสวย อุ้ยมีธารน้ำแบบนี้ด้วยอ่ะว้ายว้ายสวยจริงอ่ะ
ธารน้ำสวยมาก
โอ้ยสวยจริงอ่ะ อ๋อ ป้านั่งหน่อยน้ำใสมากเลยอ่ะน้ำเย็นไหมคะ เย็นเนาะชื่นใจเนาะ โอ้ โห ค่าห้องเท่าไหร่อ่ะเราเช่าเขาเท่าไหร่อ่ะ
6 คน 4,500
6 คน 4,500 แล้วก็เรากางเต็นท์ด้วย
กางเต็นท์คนละ200 บาท
กางเต็นท์คนละ200 บาทมีเต็นท์กระโจมเป็นพัดลม
คืนละ 1,200
คืนละ 1,200 แต่ว่ารายละเอียดอะไรถ้าสนใจก็คลิกเข้ามานะชื่ออะไรนะ
บ้านสวนงาม
สวนงามเฮ้ย work นะเนี่ยเด็กเล่นน้ำก็ได้นะน้ำไม่ลึกมากอ๋อตรงนั้นท่วมแต่เขามีห่วงยางให้เล่นด้วยอ่ะชอบไหม
ชอบค่ะ
สวัสดีค่ะสนุกสนานเลย
ทำโรกินเนี่ย หอมหอม
ค้างค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวเอาไม้สอยลงได้เลยจะค้างละ โอ้โหอุ้ยตรงนี้ก็สวยอ๋อเขามีที่โดดตรงนี้ด้วยอ่ะท่วมหัว
เล่นไหมแม่
เฮ้ย เสียวไหมเสียวไหมอุ้ยอุ้ยเสียวไหม ไม่ค่อยอ่ะนี่ลักษณะจะโดดหลายรอบแล้วสิ
หลายรอบแล้วค่ะ
แล้วไม่กลัวร่วงตรงนี้เหรอ ต้องจับแน่นๆ
เอาปล่อยเขาโดดไปกัน
เฮ้ย
<laughs>
เฮ้ยสนุกอะน้ำใสมากเลยนะพี่เนาะ
ใช่
น้ำใสแล้วน้ำเขียว
อันนี้ขนาดมีคนเล่นอยู่มันยังใสเลย
เนาะสายเขียวนี่ไงตะแกรงอวกาศอยู่นี่
นี่หลบนะ
หานู้นอันนู้นอันนู้นเนี่ยเดี๋ยวลองดู
แล้วไปฝั่งโน้นเลยอ่ะ
แม่ลองนะ เฮ้ย work อะ
อ่ะ
ใช่เหมือนมันลงได้แต่มัน
อ่ะ
ต้นข้าวเอาเสื้อผ้ามาเปลี่ยนยังจะบอกอะไรให้นะคะสองคนแม่ลูกเขาตื่นเต้นมากเราบอกว่าเราจะพามาเที่ยวรีสอร์ทนะแล้วก็มีธารน้ำด้วยเขาตื่นเต้นมากเขาไม่ได้กระเป๋าเสื้อผ้ามาค่ะกลัวไม่ได้ไปโดดขึ้นรถเลยวันนี้กับพรุ่งนี้เขาจะอยู่ชุดนี้ชุดเดียวนะคะไม่แล้วเขาก็ต้องมาเบียดเบียนเสื้อผ้าเราอะไร
ขอฟังสิ หนูก็เอามาแค่พอหนูใส่นั่นแหละ
เดี๋ยวเราต้องมีกางเต็นท์ของเราด้วยใช่ป่ะ
ใช่ เดี๋ยวหนูจะให้แม่กางเต็นท์
โอเค กางคนเดียวอ่ะ
ใช่
<laughs>
ต้องลองดู
ได้เดี๋ยวลองดู เดี๋ยวนับก่อนหมูเราซื้อมาอยู่ที่90 บาทนี่60เป็น150 150นี่20เป็น170นี่20เป็น190
210 230
250 255 บาท
ผ่านเอามาย่างกุ้ง
ย่างกุ้ง275 บาท
แล้วก็กุ้ง1,600
หนึ่ง แต่เราได้กินกุ้งย่าง
ใช่
กุ้ง 1,600 บาท
หอย นางรม130 บาท หอยหวานอีก150แล้วก็หอยลายอีก50
10
บาท
จำได้แล้วหอยคือเป็น330เป็น 1,930อันนี้คืออยู่ที่
ใช่
เมื่อกี้
ลืมไปแล้วอ่ะ
<laughs>
275 บาท
บวก275ตึงอยู่ที่
2,000
2,205 บาท เรามากัน 7 คนหาร7หาร7หัวละ315
หาร 7 คน
บาทเดี๋ยวจ่ายฉันมาด้วยพวกเธอ
ไม่จ่าย
แต่ว่าที่สำคัญที่ส้มอยากได้คือเราจะไปตัดใบตองจานต้องลองใบตองมันจะได้บรรยากาศไง นี่
แค่จะกินกะเพราทำไมต้องลำบากขนาดนี้
คือมันได้อารมณ์อ่ะ
ไม่บอกเขาก่อนอันนี้คือเราขอเจ้าของแล้วนะ
ขอเจ้าของแล้วนะคะขอนะคะ
ไอ้ขอเจ้าของสถานที่แล้วด้วย
ขอเจ้าของสถานที่แล้วทำไมต้องยกมือไหว้ สุดยอด
พอแล้ว
พอโอเค
คุณส้มมาทำอะไรต้องเล่นใหญ่เสมอแหละ
ไม่ใช่อันนี้แม่ชอบ อันนี้ผัดกะเพราเด็กน้อยคือเอาพริกน้อยๆจะได้ไม่เผ็ดมาก ทอดไข่ดาวให้ก่อน ไข่ดาวตะเร็ว อยู่นี่ไข่ดาวสุกไม่สุกคะ
ไม่สุกครับ
อ๋อไม่สุก แต่ว่าไข่เป็ดอะมันต้องแบบเอากรอบข้างนอกกรอบข้างในไม่สุกโอเค คือเห็นแล้วแบบหน้าผัดกะเพรามากเลยอะเพราะว่ากะเพราที่เราไปซื้อมามันเป็นกะเพราใบเล็กกะเพราใบเล็กแบบนี้มันจะหอม
พอไหมสองคนไข่ดาวคนละฟอง
เราจะไม่ใส่พริกไปก่อนเพราะว่ามันจะฉุนโอ้โหอยากให้ทีวีมีกลิ่น โหหอมมากเลยอ่ะ น้อยอยู่นะ
จริงๆที่นี่ชิลมากเลยนะเพราะว่าแบบเหมือนบ้านเลยอะ
อุ้ยเราชอบอ่ะ แล้วเขาบอกว่าถ้วยจานช้อนเชิญของเขาหายนะ แต่เขาก็มีอันใหม่มาเพราะว่าทำไมบ้างคนมาเที่ยวก็ลืมของแล้วบางคนก็เอาติดไปโดยที่ตั้งใจก็มีไม่ตั้งใจก็มีแต่ว่าเจ้าของบ้านเจ้าของสถานที่ก็ใจดีอ่ะเหมือนมาบ้านเพื่อนอ่ะ
อันนี้หมูสามชั้นนะ
หมูสามชั้นผัดต้องให้แบบให้มันเหลืองให้มันเหลืองหน่อยนึง
คลิปนี้มันอาจจะยาวมากเลยนะทุกคนหรือไม่เราอาจจะแบ่งเป็น2 part แต่เราจะพยายามลงให้มันติดกันแล้วกัน
สองคลิป เราก็แอบปรุงรสก่อน
หอยนางรมยี่ห้ออะไรคะ
ยี่ห้อใดๆ
ยี่ห้อ0622297757ค่ะ
ใดๆแล้วก็
น้ำปลายี่ห้ออะไรคะ
ใดๆอ่ะพี่หยกตักพริกใส่แล้วคน
ไม่หอมนะ
หอมเนาะหอมแต่ว่าไม่รู้จะอร่อยหรือเปล่าโอเคอันนี้หมูใช่ เอาละน่าจะสุกแล้วอันนี้มันจะแบบผัดแห้งๆอ่ะหนูชอบแบบน้ำหน่อยไหมอ่ะ
ชอบครับ
ขอให้มีน้ำหน่อยโอเค ขอมีน้ำหน่อยโอเค เฮ้ใส่กะเพรา ใส่กะเพรา อุ้ยหอมเลยอ่ะ โอ้โห โอ้ย มายกโชว์หน่อยพี่หยกยกโชว์หน่อยได้แล้วค่ะเอียงหน่อยจะเป็นแคลหน่อยนะพัชโรโอเคเดี๋ยวไปดูข้างนอก เสร็จแล้วเรียบร้อยโอ้โหข้างในคือแบบครัวเขาพร้อมทุกอย่างเลยนะแต่ว่าแอบร้อนเจ้าของสถานที่นี่เขาสั่งปลามาให้เราด้วยหนึ่งตัวน่ารักมากนี่ค่ะ น่ากินอ่ะ
เดี๋ยวก่อนเนาะ
น่ากินอ่ะ
ทีมงานหิว
ทีมงานหิวกินเลยหิวก็กินเลยใครชิมผักกะเพรายังอ่ะ
ยังเลยฮะ
จริงๆถ้าคนอื่นมาแบบประหยัดงบกินไม่ต้องมีกุ้งอะค่ะ
ก็ไม่ต้องกุ้งเผาก็โอเคแล้วอันนี้เผอิญว่าลูกดิฉันอยากกินกุ้งค่ะเรื่องของเรื่องอยากลองผักกะเพราก่อนโอเค
ฝีมือตัวเองอะ
ผักกะเพราเด็กน้อยอร่อยพี่หยก อร่อยจริงๆแม่ไม่โกหกฝีมือแม่แบบเลิศมากอ่ะ
ฝีมือแม่
ใช่
เลิศมาก
พัฒนามากอ่ะ นี่พี่เต้นรายการต้องแบบนี้
คำใหญ่ไปหรือเปล่า
นี่นะคะนี่
อร่อยอร่อย
ข้าวแข็งไปหน่อย <laughs> อร่อยจริงเดี๋ยวอิ่มบางๆแล้วก็เดี๋ยวไปโดดน้ำ
ตอนนี้ขอตัวกินข้าวก่อนนะคะ
อุ้ยตรงนี้ก็ทำเป็นแคมป์น่ารักมากเลยค่ะมุมนี้น่ารักจังเลยอ่ะมาไหนแม่ทำยังไงบ้าง
มา ลองให้แม่กลาง
คืออ๋อกดนี่ลง กดนี่ลง
ใช่
เอาขาเหยียบ
สมออยู่นะ
นี่แค่นี้เอง
โอ้ยโอ้ยเจ็บมือเปล่า
เฮ้ย มันต้องถึงพื้นไหมอ่ะ
เจม
ถึงลงเลยครับ
โอ้โห
คนแก่จะปวดหลังนิดหน่อย
เนี่ยเอาค้อน
ขอบคุณค่ะ ส้มเช้งสามช่าค่ะ
YouTube ค่ะเข้าไปดูเลยมา
เหลืออันนี้
แค่นี้เราก็นอนได้
ใช่แล้วแม่ก็ดึงตัวข้างในนี้ออกมาเกี่ยวนี่สองอัน
เอาไวเลสด้วยเลยเจม
อ๋อนี่ มาเกี่ยวไว้นี้
เกี่ยว ใช่ครับสวัสดี
อ๋อมันก็จะเป็นกันสาดหน้าต่างนี่ใช่ไหม
ใช่ครับ
แค่นี้เองที่นอนเป่าลม อันนี้ใช้เหยียบใช่ไหม
อันนี้เป่าเลยเป่าโต้เลยครับมา
เอามันต้องเสียบปลั๊กเหรอ
ไม่ต้องอันนี้ ชาร์จแบตมาแล้วไง ชาร์จแบตมาแล้ว
อ๋อง่ายๆติดตั้งปุ๊บเร็ว โอ้ยจะเสร็จแล้วว่าแป๊บเดียวเองอะเดี๋ยวเราไปโดดน้ำ
โดดเลยเหรออิ่มยังอ่ะ
อิ่มแล้วไปโดดน้ำ
อิ่มแล้วงั้นไปโดดน้ำกัน
เจ๊ทำไม
ยังไม่มาช่วยคุย
เจ๊ไปหยิบมาแล้วไปหยิบมา จับมือแม่มาเลย
ไปหยิบมา
ได้อยู่ ไปหยิบมา
อากาศใช้คำว่าไปหยิบแม่มา
หนึ่ง
ไม่จับแน่นๆนะ
ไม่ได้ดิ
สองสาม
ไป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 
เฮ้ย น้ำลึกไหม
น้ำ งอขาได้นะหนูงอเออไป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 
เออโอเค
อ่ะฝากด้วยกลัวแม่หลับเด้อ โอ้ยฝนตกแล้ว
ชิวอะมันเริ่มลงแล้วว่า
งั้นวันนี้ก็ให้เห็นภาพบรรยากาศประมาณนี้เนาะ
เฮ้ยแต่ว่าโอเคอยู่นะยังได้อยู่นะชิวๆอ่ะเดี๋ยวเราก็หาอะไรมานั่งกินกันอีกรอบนึงก่อนนอน
เพราะว่าเล่นน้ำมาเมื่อกี้หมดแรงแล้ว
ใช่แล้วเจอกันจ้ะ
บ๊ายบาย Good night ค่ะ